อย่างเดียวนะครับเพราะทั้งหมดเนี่ยมันมีพัฒนาการ
ครับ
นะครับ เสร็จแล้ว ม็อบปีห้าสองก็ถูกสลายแต่ปีห้าสองก็มีการเผา
ครับ
เผารถเมล์ เอารถแก๊สออกมาข่มขู่อะไรต่ออะไรนี่ใช่ไหมฮะเอาละว่ามันจบลงด้วยดี แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาได้ข้อสรุปไง
ครับ
มันถึงประกาศว่าพี่น้องครั้งนี้เนี่ย นะแก้วสามประการเราได้ครบแล้ว
ครับ
นะเมื่อก่อนมีแต่กองทัพเอ้ยเมื่อก่อนมีแต่มวลชนมีพรรคการเมืองแต่วันนี้มีกองกำลัง
ครับ ครับ
นะครับติดอาวุธ
ครับ
นะจะไม่ทราบฝ่ายก็ฝ่ายมึงนั่นแหละมันมันชัดเจนอยู่แล้วจะเพียงแต่บอกไม่ทราบฝ่ายอีกถูกไหมไม่ทราบฝ่ายแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะถูกไหม
ครับ ครับ
ก็ทราบฝ่ายใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันเป็นกองกำลังที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะครับเป็นกองกำลังที่มีการจัดการมีคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีกองกำลังที่มาสนับสนุนเนี่ย พอเกิดปีห้าสามเนี่ย สาเหตุสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปก็เนื่องจากกองกำลังตัวเนี้ย นะครับ ต้องให้ความเป็นธรรมนะผมคิดว่าบางทีผมเองเนี่ยนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทุกฝ่าย
ครับ
นะครับแล้วเราก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ แต่สถานการณ์ที่เราติดตามดูอาจารย์ได้เลิกครับ ผมเห็นใจรัฐบาลจริงๆในขณะเดียวกันผมก็เห็นใจประชาชนที่สูญเสีย ถามว่าเรามองย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หนึ่งพลเอกร่มเกล้าเนี่ย
ครับ
เสียชีวิตเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้อาวุธจริงเลยนะณวันนั้นเนี่ยนะครับอาวุธส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาวุธกระสุนปลอม
วันที่สิบเมษายนครับ
วันที่สิบเมษา ก่อนถึงที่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 ร่มเกล้าเสียชีวิต
ครับ
ที่ สี่แยกคอกวัว
ครับ
นะครับ เมษาพฤษภาอีกเดือนกว่าๆนะครับ ไออีกเดือนกว่าๆตรงเนี้ยตอนนั้นน่ะทหารเสียชีวิตก่อน
ครับ
แล้ว ทหารที่เสียชีวิตเนี่ยกำลังจะถูกส่งโรงพยาบาลยังต้องเสียชีวิตณเวลานั้นเนี่ย
ครับ
ถามว่าถ้าผมเป็นทหารผมเป็นผู้บังคับบัญชาของทหารเนี่ยสถานการณ์อย่างเนี้ยผมใจลูกน้องผมตายอย่างนี้อยู่ต่อไปหรือได้อย่างไร ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสถานการณ์มันไปไกลซึ่งไม่มีใครคิดว่ามันจะทำกันขนาดนั้น รายงานของคอปยังพูดถึงเลยว่าไอ้คนชุดดำที่อยู่ในรถตู้เนี่ยนะครับขับรถผ่านตอนทหารบาดเจ็บแล้วก็ถูกทำร้ายเนี่ยยังเยาะเย้ยถักถางด้วยซ้ำไปมีคนเห็นเหตุการณ์ มีปรากฏการณ์อย่างนี้ออกมาได้ยังไง ไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ม็อบที่มาเรียกร้องประชาธิปไตย
ด้วยอุดมการณ์
แล้วมันไม่ใช่แล้วถูกไหมครับแต่มันเป็นการการต่อสู้เพื่อยึดเพื่อให้ได้อำนาจรัฐ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยว่าว่าคือการเข่นฆ่าที่จะต้องต้องการชนะแล้ว นะมันเป็นยุทธศาสตร์ทางการทหารและทางการเมืองร่วมกันในการที่จะเอาชนะทางการเมือง
ครับ
ถูกไหมครับจะเอาอำนาจรัฐกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าผมเป็นผู้บัญชาของของทหารเนี่ย ผมใช้ลูกน้องตายอย่างนี้โดยใช้กระสุนปลอมอยู่อย่างตลอดเลยได้อย่างไรอันนั้นเป็นคำถามนะ อันที่สองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจำได้ไหมครับว่า รอบทั่วกรุงเทพโดยเฉพาะเส้นทางขึ้นไปภาคเหนือภาคอีสานเสื้อแดงปิดถนนค้นรถทุกคัน แม้กระทั่งในกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับ แล้วค้นแล้วคนว่าไปเจอคนแม้กระทั่งคนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ย ยังค้นเนี่ยแล้วไปปิดไม่ให้เขาเขาจะไปโรงพยาบาลเขาบีบแตรเนี่ยมันปิดมาเลย จำได้ไหมครับที่จะไปโรงพยาบาลจุฬา
ครับ
นี่ผู้หญิงที่คนหนึ่งผู้หญิงท้องหรือผู้หญิงไม่สบายเนี่
จะไปคลอดครับ
ยที่จะไปคลอดเนี่ย
ครับ
นะเหิมเกริมกันถึงขนาดนั้น ตรวจค้นหมดเป็นอะไรเป็นใครนะครับเกิดเดี๋ยวถ้าพวกเราที่ไป เรามีความเห็นต่อต้านกับระบอบทักษิณนะครับแล้วไปไปเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วมันเห็นเจอจะจะยังไง
ครับ
ผมคิดผมก็ต้องตายอาจารย์ก็ต้องตายหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆถูกไหมครับที่เขาจำได้ว่าเป็นใครอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยสถานการณ์อย่างเงี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติแล้ว สถานการณ์แบบนี้ถามว่ารัฐบาลมีหน้าที่ต้องทำอะไรไหม
ต้องทำเลยตามกฎหมายครับครับ
อ่า ต้องทำ สถานการณ์ความเป็นทั้งความเป็นจริงทั้งกฎหมายความชอบธรรมในถ้าคุณไม่ทำเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะผมผมยังบอกว่าเหมือนผมยังเห็นใจที่คุณสุเทพพูดนะ ยังถูกด่า คนยังด่าพวกเราหลายคนบอกเฮ้ยทำไมไม่จัดการอะไรสักทีนึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ
ปล่อยให้มันเหิมเกริมยึด รถทหารที่จะลงไปภาคใต้ที่ขอนแก่นจำได้ไหม
ครับ
สถานการณ์แบบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ลุกลามมา
ต้องย้ายสมเด็จพระสังฆราช
นะครับ อ่าใช่ปิดโรงพยาบาลยึดบุกเข้าไปค้นโรงพยาบาล
จากโรงพยาบาลจุฬา ครับ
พระสังฆราชยังต้องย้ายออก อย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่สถานการณ์ธรรมดาแล้วถูกไหมครับและเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก่อนการสูญเสียชีวิต ที่ ที่สีลมก็ดีที่ที่ ราชประสงค์ก็ดีถูกไหมครับ
ครับ
เกิดขึ้นฐานเสียชีวิตเริ่มต้นฐานเสียชีวิตที่สี่แยกคอกวัวก่อน และการคุกคามเสรีภาพของประชาชนเกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหง หลังจากนั้นรัฐบาลถึงใช้มาตรการต่างหาก และมาตรการที่ใช้ก็เป็นมาตรการที่จากเล็กไปสู่ใหญ่จาก จากน้อยไปหามากเบาไปหาหนักตลอด
เบาไปหาหนักครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับและสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าผมยังเห็นว่าโอเคมันต้องมีการสูญเสียแน่นอน
ครับ
วันนี้ก็เหมือนกัน ถามว่าทางออกของสังคมไทยเนี่ยนะครับหลายคนถามมันจะออกยังไงผมบอกผมก็ไม่รู้ นะแต่ผมมองไปข้างหน้าว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับ เผลอๆเราจะสูญเสียมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะและอะไรจะเกิดขึ้นก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าสถานการณ์วันนั้นจริงๆก็ต้องผมก็เห็นใจรัฐบาลนะครับกรณีที่บอกว่ารัฐบาลผิดพลาดหลายเรื่องเนี่ยบางทีก็ก็มองก็เอาละไม่ไม่ต้องไปไปเถียงไปอะไรกันมากแล้วล่ะนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ทางผู้ชุมนุม ก็ส่วนใหญ่ผลที่ได้รับเนี่ยนะครับเป็นประชาชนที่เป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยด้วย ยกเว้นทหาร
ครับ
นะครับซึ่งเป็นระดับผู้บังคับบัญชานะครับแต่ประชาชนประชาชนที่ไม่รู้อีโนอีเน นะครับที่สีลมอ่ะ คุณไปปิดล้อมคุณไปยึดรถไฟฟ้าเขาออกมาต่อต้าน
ครับ ครับ
นะครับก็เสียชีวิต
ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับ
เขาสมควรเสียชีวิตไหม เมื่อเสียชีวิตอย่างนี้ถามว่าใครมีหน้าที่ต้องปกป้องชีวิตประชาชน รัฐบาลไหม
ครับ
ถูกไหมครับ รัฐบาลแล้วรัฐบาลมีปัญหาอีกไปเจอไอ้ แตงโมไปเจอมะเขือเทศ
ครับ
สั่งการไปไม่ทำไม่ปฏิบัติแล้วจะยังไง นี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นณเวลานั้น นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลานี้ในการที่จะเข้าไปหาความจริงตาม ข้อคิดเห็นของข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติที่บอกว่า แม้คณะกรรมการอิสระตรวจสอบค้นหาความจริงจะได้ดำเนินการอย่างเต็มที่แต่มีอำนาจจำกัด และประสบความยากลำบาก นั่นหมายถึงช่วงหน้าจะถามว่า ถ้าความจริงจากการตรวจสอบเป็นแบบนี้ แล้วกระบวนการอำนาจรัฐ ได้มีการเบี่ยงเบนความจริงบางส่วนไปเนี่ย ทางออกที่เป็นจริงที่เป็นทางออก ของประเทศจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับท่านพิเชษฐ์แล้วก็ท่านอาจารย์สังคมนะครับกับประเด็นของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติกับรายงานที่ออกมารวมถึงความเห็นของข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนที่พูดถึงข้อจำกัดของคอปเมื่อตรวจสอบและค้นหาความจริงได้แล้ว ผลที่เกิดขึ้นก็คือส่งไปให้กับรัฐบาล แต่รัฐบาลในเวลานี้ก็คือรัฐบาลของผู้ที่อยู่ในกระบวนการ มวลชนพรรคการเมืองและกองกำลังที่ไปถึงจุดของยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลง ถ้ามันเป็นแบบนี้ รายงานชุดนี้จะเกิดประโยชน์อะไรครับอาจารย์สังคม
อืมถาม
เพราะความจริงถูกส่งไปให้กับผู้ที่ก่อสถานการณ์ตามรายงานที่เกิดขึ้น
คือในแง่ทางการเมืองนะครับคือวิธีการได้เอกสารมาเนี่ยทางการเมืองเขาก็จะพิจารณาก่อนว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ
ครับ ครับ
กับพรรคการเมืองหรือกับการเมืองของเขา
แต่วันนี้เป็นโทษเห็นภาพชัดครับ
อ่าถ้าเป็นโทษถ้าเป็นโทษนะครับ
ครับ
คือในแง่ของการเมืองเขาก็จะมีวิธีการบริหารความขัดแย้ง
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นเรื่องที่หนึ่งง่ายที่สุดเลยนะครับง่ายที่สุดก็คือดองเรื่อง
ครับ
อ่ะก็ขอบคุณ
<laughs> ทำเรื่องให้มันยาวออกครับ
อ่าก็ขอบคุณทางคอปที่ได้ศึกษาอย่างรอบคอบดีแล้วทางรัฐบาลรับเรื่องแล้วก็จะขอกลับไปพิจารณา
ครับ
ง่ายสุดนี่คือการดองเรื่อง อันที่สองเลยก็คือหาแพะมาสักตัวหนึ่งแพะรับบาปเลยก็เอ๊ะอาจจะเก็บข้อมูลแพะอาจจะเป็นคอปเองก็ได้
ครับ
อาจจะดูข้อมูลไม่ถี่ถ้วนเห็นไหมครับโยนความผิด
ไปให้กับคณะกรรมการอืม
แทนที่จะมาใช้ แทนที่จะเอามาใช้ประโยชน์ก็โยนความผิดไปให้คณะกรรมการโยนความผิดว่าอาจจะไปสัมภาษณ์คนที่ มีส่วนได้ส่วนเสียคนละฝ่ายเห็นไหมครับนี่คือตีโพยตีพายแล้วก็หาแพะ
อืม
มารับบาปแทนนะครับแทนที่ตัวเองจะบอกหน้าที่ตัวเองเนี่ยไม่ทำแต่หาแพะมานะครับอันที่สามตั้งกรรมการขึ้นมาปัสสาวะเอาละเราได้เอกสารมาดีแต่มันหนามากเราต้องมีคณะกรรมการมาพิจารณาว่าเอกสารนี้ถูกต้องสอดคล้องเหมาะสมเป็นจริงและใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่าตั้งกรรมการขึ้นมาอีกห้าปีก็ไม่เสร็จนะครับเขาเรียกว่าตั้งกรรมการมาเตะลูกออกตั้งกรรมการมาปัสสาวะ
ครับ ครับ
นะครับนี่คือวิธีการที่ทำได้ง่ายๆตั้งแต่ดองเรื่อง เบี่ยงเบนประเด็นอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
วิธีการเนี่ยก็คือว่าถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับประเมินว่ารัฐบาลเองเนี่ยผมว่าคงจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ ไม่ตั้งกรรมการขึ้นมาปัสสาวะ
ครับ
ก็หาแพะ
ครับ
โดยอ้างว่าคอปอดูแล
ไม่ทั่วถึงครับ
ไม่ทั่วถึง นะครับ หรือดองเรื่องถ้าดองเรื่องเนี่ยก็ดูไม่ขัดแย้งกับคอปอก็ขอบอกขอบใจขอบคุณเสร็จแล้วก็เก็บไว้ใส่ชิ้นชัก
คือท่าที ที่สามกับที่สองเนี่ยมันจะไปด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> คือวิธีการนี้คือวิธีการที่เขาเรียกว่าเป็นวิธีการบริหารความขัดแย้งทางการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับมีความสามารถในการทำอันนี้ก็เป็นหลักสูตรของเขาทีนี้ถามว่าตรงนี้เองเนี่ย ภาคประชาชน ตรงนี้เป็นเอกสารอะไรฮะ
ครับ
เป็นเอกสารที่เสนอต่อรัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันคอปเองก็เสนอต่อสาธารณะเมื่อเสนอต่อสาธารณะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันมีตัวแปรเพิ่มขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งก็คือสาธารณะซึ่งเป็นทั้งฝ่ายค้านเป็นทั้งสื่อมวลชนเป็นทั้งประชาชนเป็นทั้งเสื้อเหลืองเป็นทั้งเสื้อแดงเป็นทั้งเสื้อน้ำเงินเป็นทั้งชุดเขียว
ครับ
นะครับทั้งหมดเนี่ย ก็จะเริ่มอ่านละเริ่มอ่านฉะนั้นการเริ่มอ่านเขาก็จะเริ่มประเมินเหมือนกันว่าคอปเป็นบวกหรือเป็นลบกับตัวเอง ถ้าเป็นลบ ในส่วนที่เป็นมวลชน เขาอาจจะข้ามผ่านไปเพราะว่าเป็นลบก็คือลบก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่จะเสียอะไรมากมายเพราะก็ยอมรับผ่านแม้ว่าตัวเองจะเจ็บปวดนะครับแต่คนที่เป็นแกนนำก็จะเริ่มรู้สึก เอ่อเขาเรียกว่าหวั่นเกรงละ
ครับ
มันกำลังสั่นคลอนตัวที่เรียกว่าอำนาจเพราะอำนาจมันคือผลประโยชน์นะครับตรงนี้เองเนี่ยนี่คือตัวแปรซึ่งคนละเรื่องกับรัฐบาลละ
ครับ
นะครับคนเหล่านี้เองเนี่ยจะเกิดขึ้นมาขยับเขย่ากันนะครับตรงนี้รัฐบาลอาจจะลอยตัวได้แต่คนเหล่านี้เนี่ย ไม่ยอมหรอกถึงตรงนี้จะดองเรื่องตรงนี้ก็จะเอาเรื่องออกมาเล่น
ครับ
นะครับฉะนั้น นับจากวันนี้ไป ภาคประชาชนโดยเฉพาะสื่อมวลชนเองสื่อมวลชนเองก็เป็นตัวปัญหาเหมือนกันสื่อมวลชนเองก็สถาปนาตัวเองเป็นตัวแทนของการพูดความจริง ซึ่งความจริงของใครเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ความจริงที่แฝงด้วยอุดมการณ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ความจริงที่ด้านเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้เราไม่ได้พูดถึงสื่อในระบบนอกระบบอย่างเดียวนะครับทั้งหมดเนี่ยมันก็บอกว่าอ้าวฉันเป็นฐานันดรที่สี่ฉันเป็น ถ้าเกิดโวยวายมากเฮ้ยอย่าคุกคามสื่อเห็นไหมนี่คือการสถาปนาตัวเองเหมือนกันฉะนั้นตัวเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มตัวนี้ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ไปพิจารณาแล้วก็มาฉีกเป็นส่วนส่วนส่วนแล้วก็เล่นออกไป
ครับ
แต่ถามว่าใครได้ประชาชนได้เราก็เริ่มโต้แย้งกันละเริ่มโต้แย้งกันว่าสื่อมวลชนที่ให้ไปมุมจำกัดหรือมุมกว้างตรงนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้นับวันนี้มีพลังดีไม่ดีอาจจะมีพลังมากกว่าสื่อกระแสหลักเพราะว่าทุกคนสามารถเป็นสื่อมวลชนได้ด้วยตัวเอง สามารถเขียนสามารถโพสต์ข้อความเหล่านี้ได้ ตรงนี้เองเนี่ยจับกระแสตรงนี้เราต้องดูกระแสตรงนี้กระแสตรงนี้จะเป็นกระแสที่เกิดจากตัวคนที่ข้ามพ้นจากการครอบงำของสื่อมวลชนที่สถาปนาเป็นองค์กรเผยแพร่ความจริง นะครับ เอาละมาดูกันตอนนี้ผมเชื่อว่าทั้งแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยก็เอาอ่านเอกสารตรงนี้แล้วก็ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้แล้วก็ ตรงไหนที่เป็นบวกกับตัวเองก็ ขีดสีเหลืองไว้
ครับ
ตรงไหนเป็นลบกับตัวเองก็ขีดสีแดงไว้นะครับอันนี้นี่คือวิธีการนะครับเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นถัดจากนี้ คือ information selection เลือกข่าวสาร รายงานมันเยอะหนา แต่ฉันจะอธิบายในสิ่งที่ฉันขีดสีที่เป็นประโยชน์กับฉัน
สีเหลืองอ่า
อ่าสีเหลืองที่เป็นประโยชน์กับฉัน
สมมุติสมมุติครับ
สีแดงเราก็จะพูดอีกแบบหนึ่งนะครับสมมุตินี่คือสมมุตินะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครเข้าไปครองสื่อหลักได้มากกว่ากัน
ครับ
นะครับตรงนี้ผมว่าจะวุ่นวายไปอีกสักพักหนึ่งแต่วุ่นวายตรงนั้นเองเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าข้อมูลมันจะถูกเทออกมาถูกเทออกมาเทออกมามากกว่าของคอป คอปเทมาแค่นี้
อืม
ตัวที่จะมาเสริมเนี่ยจะมากมายกว่าทีนี้นะประชาชนจะสำลักข้อมูลข่าวสารรวมทั้งการวิเคราะห์และการโน้มน้าวสารพัดด้วยครับ
ครับ ที่ตรงตรงที่ตรงที่ข้าหลวงใหญ่บอกเป็นข้อจำกัด แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ยากในการที่จะเอาความจริงไปในเชิงปฏิบัติเนี่ยท่านพิเชษฐ์มองไง
อืม อ๋อเขาเขาพูดด้วยใช่ไหมว่าเป็นประสบความสำเร็จได้ยากในเชิงปฏิบัติเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เออ ก็โอเคอ่ะเพราะว่า องค์เอ่อคณะกรรมการชุดนี้เป็นคณะกรรมการที่ รัฐบาลยุคอภิสิทธิ์ตั้งขึ้นมาเพื่อหาความจริง
ครับ
นะครับ การหาความจริงนี้เป็นหาการหาความจริงแล้วก็บอกกับประชาชนว่าอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ส่วน คณะกรรมการเองไม่มีไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะไปดำเนินการอะไร
ครับ
หลังจาก หลังจากหาความจริงได้แล้วเนี่ยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันมีองค์กรอื่นที่สามารถรับลูกนะครับที่มีอำนาจตามกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวน
ครับ
ถ้าไม่มาทำแต่เรื่องประท้วงนะ นะเสียก่อน <laughs> เป็นกิจวัตรเป็นภารกิจ